กับเฮียตี๋คนรักหวยครับกับแนวทางนะครับลาวพัฒนาประจำวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งหัวใจขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียตี๋คนรักหวยด้วยนะครับใครรักมากแชร์มากใครรักน้อยแชร์น้อยไม่ว่ากันวันนี้มารอชมครับสำหรับลาวพัฒนาประจำวันพุธครับผม ผมจะบอกเลยนะว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับคือผมไม่ได้มาคำนวณให้ดูหน้าไลฟ์เนาะแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังคำนวณนะครับให้ในกลุ่มอีกเหมือนเดิมตามเคยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่รอนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมเดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับสวัสดีเฮียเมื่อวานนอยปังมากมายค่ะเฮียใช่ครับผมคือ อย่างที่บอกว่าแนวทางผมอ่ะมัน จะบอกว่าอะไรอ่ะจะบอกว่าแนวทางของผมเนี่ยนะครับที่ผมคำนวณมาเนี่ย ไม่ใช่ว่า มันจะไม่ดีนะผมว่ามันเข้าบ่อยมากนะแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับคือผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งเลยคือไม่ว่าจะคำนวณไปเนี่ยเรามีความจริงใจให้คนดูอยู่แล้วอย่างงวดที่แล้วเนี่ย75เนี่ยหวยลาวออก75ทุกคนผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นจำได้หรือเปล่าเนี่ย75เนี่ย ผมให้ในกลุ่มนะแต่ว่าผมไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับ ผมให้ในกลุ่มนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มาไลฟ์สดเนี่ยฮะแล้วนี่คือ7557นะครับสายด่วนสปปนะครับงวดที่แล้วเขาให้เด่น5มาเลยนะครับเด่น5มาเลยเนาะออก5775เนาะนะครับส่วนในใบตารางเฮียตี๋เนี่ยก็ให้75เต็มๆเหมือนกันแต่ว่า3ตัวเนี่ยเขาออก589เนาะ เนี่ยฮะ598 593นิดเดียวเองครับนิดเดียวถ้า3เป็น8เนี่ยคือเต็มๆนะครับวันนี้ใครรอลาวขอคนละ1แชร์พิมพ์ขอพร้อมเดี๋ยวผมจัดให้ผมบอกเลยนะ เข้าบอกเข้าหลุดบอกหลุดมีแต่ความจริงใจมอบให้คนดูเท่านั้นนะครับนี่คือเฮียตี๋คนรักหวยตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่คือเฮียตี๋คนรักหวยตัวจริงเสียงจริงนะครับผม งวดที่แล้วได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะโอเคได้อยู่นะครับ ผมจะพามาดูทุกคนถ้าพร้อมแล้วมาดู งวดที่แล้วเนี่ยหวยลาวออก7 5 8 9นี่คือสถิติ3 8 5 1 4 6 1 4 5 1 7 7ผมให้ดูอย่างนี้ทุกคน ผมให้ดูอย่างนี้อันนี้เขาเรียกสถิติสถิติคือเลขที่มันออกไปแล้วครับเลขที่มันออกไปแล้วเลขที่มันออกไปแล้วเช่น ออก89ไปแล้วออก75ไปแล้วเนี่ยเราเอามาทำสถิตินะครับมาจับดูว่าตัวไหนจะมาอีกตัวไหนจะซ้ำอีกตัวไหนจะไหลอีกแล้วไหลไปแล้วเนี่ยไหลเพิ่มหรือไหลลงนะครับวันนี้พามาชมพามาเคลียร์ใจนะครับกับพี่ๆหน้าไลฟ์สดทุกๆคนนะครับมาดูก่อนเลยครับ1 2 3 4 4งวดล่าสุดของหวยลาวเนี่ยผมจับได้ว่าเลขตรงกลางเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะออกซ้ำกันบ่อยนะครับอย่างเช่น5161นะครับเพิ่มแต้มหนึ่งนะทีนี้พอออก4614เนี่ย1ตรงนี้ไหลขึ้นมาครับ ก็คือ516151ไหลเรียงกันมาแบบนี้เพราะฉะนั้นไอ้งวดล่าสุดที่มันให้5775เข้าเนี่ยที่ผมให้เข้าเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่7ก็8มาตัวหนึ่งแต่นี่มาทั้งคู่ แต่นี่มาทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่คืนนี้8ยังอยู่5ยังอยู่เป็นไปได้ทั้งคู่ บอกได้เลยว่าเป็นไปได้ทั้งคู่นะครับเป็นไปได้หมดนะครับผมเคยพูดไปอย่างว่าถ้าเกิดว่า5 1เนี่ยถ้าเกิดมันไหลไปจนขึ้นบนเนี่ย โอกาสที่มันจะซ้ำเนี่ย นะครับหรือไม่ก็ไหลไปจนตัวสุดท้ายแบบนี้โอกาสที่จะซ้ำจะน้อยละตรงนี้1จะไม่มีนะครับงวดที่แล้วเนี่ย5885 5775เลยเข้าเต็มๆนะครับเลยเข้าเต็มๆเลยนะครับผมมาดูกันคืนนี้ ผู้ต้องสงสัยนะครับในลาวพัฒนาคืนนี้ผมให้เด่น8รอไว้เลย นะผมคิดว่า8คืนนี้จะยังอยู่เหมือนเดิม และผมให้รองก็คือเลข5รองไว้เลยครับรองตัวเดิมเนี่ยฮะรองไว้เลยเด่น8รอง5รอไว้เลยครับ2ตัวนี้เนี่ยซ้ำ1ตัว ซ้ำ1ตัวนะครับ ทีนี้มาดูตัวหน้าบ้าง54 43 37ทีเนี้ย ตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่ออกตัวเดิมเลย นะครับแต่ถามว่า5ลดแต้มหนึ่ง4ลดแต้มหนึ่ง3ลดแต้มหนึ่งเป็น2มีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพอมาออกเป็นหวยวันจันทร์ปุ๊บเนี่ย7ครับผมคิดว่า7เนี่ย จะต้องมี การลดแต้มเกิดขึ้นแน่นอนนะครับการลดแต้มเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นในตารางจะต้องประกอบไปด้วย856นะครับจะต้องไปประกอบไปด้วย856นะครับซึ่งเป็นเลขที่ ผมบอกเลย นะ856วันนี้ถามว่าสวยไหม3ตัวสวยมากนะครับสวยมากนะครับพี่ๆสวยมากๆนะครับผมบอกไว้เลยนะครับผม อ่ะเอางี้ ผมอยากถามหน่อยพี่ๆ400คนดูตรงนี้ผมอยากรู้ว่า งวดที่แล้วเนี่ยที่ผมให้หวย75เข้าอ่ะมีใครถูกบ้าง มีใครถูกบ้างคอมเมนต์ให้ผมหน่อย คอมเมนต์ให้ผมหน่อยงวดที่แล้วนะครับ3หน่อยนะครับออกก็คือ นี่ฮะ ออก75นะครับ75ล่างนะครับ89บนนะครับ75ล่างแล้วก็89บนนะครับงวดที่แล้วใครถูกบ้างคอมเมนต์มาหน่อย ใครถูกบ้างคอมเมนต์มาหน่อย ไม่ถูกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถูกค่ะถูกน้อยโอเค จะน้อยจะมากไม่สำคัญพี่ จะน้อยจะมากไม่สำคัญ อยู่ที่ว่าเราถูกหรือเปล่า นะ ถูกก็คือถูก นะครับเข้าก็คือเข้า อ่ะมาดูเลขตาราง มาดูเลขตารางดีกว่าไม่ให้เสียเวลาไม่ให้เสียเวลาเลย ไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวผมให้ดูเลขตารางให้ทุกคนช่วยกันจับดีกว่า งวดนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะไม่8ก็5เนี่ยจะต้องกลับมาออกตัวหนึ่ง ไม่8ก็5นะจะต้องกลับมาออกตัวหนึ่งแล้ว6อยู่กลางตาราง เป็นไปได้หมดครับ เป็นไปได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น6 8ก็สวย6 5ก็สวยเป็นไปได้หมดอะนะหลายครั้งหลายๆหนว่ามันจะต้องมีเลขที่มันเป็นชุดที่เพิ่มและลดแต้ม นะครับจะเป็นเลขที่เพิ่มและลดแต้มนะครับถามว่าตัวสุดท้ายมีผลไหมตัวสุดท้ายมีผลนะครับงวดที่แล้วตัวสุดท้ายของ3ตัวบนก็คือ9ถ้าลดลงมาเนี่ยมันคือ8นะครับ9เนี่ยมันลดลงมามันก็คือ8นะครับแต่ถ้าเพิ่มขึ้นไปใช่ครับแน่นอนครับมันจะเป็น0ทันทีเพราะฉะนั้นผมมีความ กังวลเนาะแต่ถามว่าไม่เยอะนะครับ0เนี่ยโอกาสมามีไหมมีแต่ไม่เยอะนะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงนะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับโอกาสมีไหมมีครับแต่ว่าไม่ได้มากมายนะว่า0จะต้องมาแน่นอนนะครับผมทีเนี้ย ผมดักให้ทุกทางแล้วเลขที่สำคัญที่สุดคือฝั่งซ้าย เลขที่สำคัญที่สุดคือฝั่งซ้ายตัวสุดท้ายนี้ครับจะเป็นเลขไหนไปไม่ได้ผมดักให้แล้ว เลขนี้ครับ อ่ะมาดูกันต่อวันนี้ผมให้เด่น8นะครับและให้ลอง5ไว้นะครับให้ระวังไว้อ่ะ2ตัวนี้เด็ดๆเลยเด็ดๆเลย2ตัวนี้นะครับโอกาสมา1ตัวนะครับโอกาสมา1ตัวแต่ถามว่าโอกาสมีจะมาคู่กันมีไหมมีครับ หวยออก85เลยออกมา85เลยมีไหมมีครับ นะอาจจะมาทั้งเด่นทั้งรองเลยก็ได้ นะครับผม วันนี้ต้องปังอะเฮียเดี๋ยวจัดให้จ้ะ <laughs> ตัวแรกครับสวยงามสง่าครับ สวยงามสง่าครับ86ครับ65ก็ได้ใครชอบ65ซื้อ65ใครชอบ65ตาม65แต่ผมชอบ6886นะ6886นี่นะ5รอง แน่นอนครับ50และเหลือเศษ4 4884นี่คือตัวที่ผมเจาะใครชอบตัวไหนอาจจะไม่ได้แบบว่าอาจจะไม่ตรงกับที่ผมเจาะอาจจะชอบ56อาจจะชอบ46อาจจะชอบ40เนี่ยเอาตามที่ตัวเองชอบสักหนึ่งตัวด้วยนะครับขอแค่อยู่ในตารางอย่างเดียวนะครับเจาะเนี่ยมันสำคัญนะมันสำคัญมากๆการเจาะเนี่ยมันสำคัญมากๆผมอาจจะเจาะไม่เข้าแต่หวยเข้าตารางอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาเลขที่ถูกใจของตัวเองเนี่ย1ตัวนะครับผม1ตัวเก็บไว้นะครับ3ตัววันนี้นะครับงวดที่แล้วเฉียด3ตัวไปแค่ตัวแปลงนิดเดียวนะครับเขาออก589ผมให้539เนอะ มันแบบ5 3กับ8มันตัวเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าคืนนี้3ตัวหวยเราผมอยากให้ระวังอย่างเงี้ยผมอยากให้ระวังอย่างงี้ทุกคนถ้าเกิดว่า5จะไหล5จะมา5มันจะมาลักษณะนี้ ลักษณะนี้ดูให้ดีนะดูให้ดีนะ มันจะมาลักษณะนี้มันจะมาแบบ8นะ6นะ5มันจะแบบเนี้ยกลับกันถ้าเกิดว่าลาวพัฒนา3ตัวนะครับ ยังคงมี นะครับ8ตัวเดิมมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ ผมดักไว้ให้แล้ว เจ้าคุณเอ้ย3ตัวตรงๆเนาะ เอาแบบว่าปลดหนี้ปลดสินนะ เอาให้แบบว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยกันไปเลย3ตัว จังๆสักทีหนึ่งตรงๆนะจังๆตรงๆสักทีหนึ่งเอาให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยกันไปเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้นี่ครับนี่คือแนวทางของผมนะครับสายด่วนเฮียแจกหน้าเฟซไหมครับไม่ได้แจกครับพี่เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันมีส่วนด้วยหรือเปล่ามันไม่ใช่แนวทางผมไงทุกคนถ้าอะไรที่มันเป็นแนวทางผมเนี่ยบางทีคนรักมีคนเกลียดมีเนาะนะครับผมเพจผมโดนแบนไป 2-3 วันนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้สายด่วนเนาะขออนุญาตนะครับแจกฟรีแหละแจกฟรีอยู่แล้วไม่มีข้อแม้เข้าไปขอแอดมินกันเอาที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่เก็บเงินอยู่แล้วนะครับ อ่ะนี่เลยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ3นอยลงแล้วนะจ๊ะ3นอยลงให้แล้วนะครับใครรอนะครับ3นอยลงให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับอ่ะแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยให้ผมหน่อย ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยให้ผมหน่อยครับประจำวันที่6พฤศจิกายน2567ครับวันพุธครับพุธรับทรัพย์พุธรับเงินพุธรับทองแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยหากถูกใจขออนุญาตพี่ๆจ๋าฝากกดแชร์เปิดการมองเห็นให้ด้วยนะใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซฝากแชร์ลงหน้าเฟซนะพี่นะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผมนะวันนี้ครับเฮียตี๋คนรักหวยครับขอให้พี่ๆที่น่ารักทุกท่านครับเฮงๆปังๆรวยๆรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะพี่นะวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ